หวัดดีครับเพื่อนอยู่กับผมเนกิคริปโตลิซีดอ๋อ อ๋อ อ๋อ วันนี้ฮะเรามีอัปเดตใหม่กับเกม Bombcrypto ครับที่ต้องบอกว่าโอ้โหเมื่อคืนไม่โคตรว้าวเลยผมนั่งทำงานแล้วก็นั่งรอเซิร์ฟมันปิดเข้าไม่ได้อยู่ถึงประมาณแบบตีหนึ่งตีสองเลยอะทุกคนแต่ว่ามันมีอัปเดตใหม่มาครับนั่นก็คือระบบ Adventure Mode ของ Bomb Crypto มาแล้วครับเพื่อนโอ้โหต้องบอกว่าใครที่เล่น Bomb Crypto กันอยู่ในตอนนี้เมื่อวานก็คงจะแบบตื่นเต้นกันน่าดูโอ้โหเมื่อวานมี FUD เยอะแยะมากมายเลยนะครับในกลุ่มว่าเกมจะแตกบ้างก็อย่างที่บอกครับ community ของ Bomb Crypto ค่อนข้างเหนียวแน่นพอสมควรนะแตกต่างจากอ่าซีไมที่ที่เราผ่านมานะครับแต่ว่าก็มีแหละนะครับมีในในส่วนของคน panic ก็มีเยอะแยะนะครับแล้วก็มีคน FUD เยอะแยะมากมายนะฮะแต่ด้วยการที่ปล่อยคลิปออกมาเมื่อวานนะครับเมื่อวานมีข่าวดีหลายเรื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการได้เข้าในสู่อ่า B บี เค อี เค ก็คือได้รับการเข้าสู่ Exchange อีก Exchange หนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าอันนั้นข้ามไปเพราะว่าอันนั้นเราไม่มีข้อมูลนะครับว่าว่า Exchange นั้นเนี่ยมีความน่าเชื่อถืออะไรขนาดไหนแต่คราวนี้ก็เพื่อนเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาดูข่าวนี้ครับ นี่คลิปวิดีโอที่ปล่อยมาล่าสุดของ Bomb Crypto ครับกับ Adventure Mode ครับนี่นะฮะ New Mode เลย เป็น Story Mode ด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าเกม Bomb Crypto มาจาก Bomberman ครับเพราะฉะนั้น โหมด Adventure ก็จะเล่นแบบ Bomberman ครับทุกคนก็คือเราสามารถเลือก ตัวละครของเราหนึ่งตัวเนี่ยมาเล่นแบบเกม Bomberman นะทุกคนทุกคนจะสังเกตว่ามันมีตัวเราเนี่ยจะกระพริบเวลาโดนระเบิดเพราะฉะนั้นนี่ก็คือการที่เราสามารถตายได้นะทุกคนแล้วก็เนี่ยมีการเดินด้วยมือเองนะครับนี่แล้วเขามีบอสด้วยนะทุกคนดูฮะ โอ้โหนี่คือ เหมือนย้อนวันวานครับสำหรับใครที่ได้เล่นเกม Bomberman มานะครับนี่แล้วก็จะเห็นว่าโอ้โหน้องกบ น้องกบกูน่าสงสารจัดเลย นะฮะมา สุมาถึงบอสแล้วครับโดนระเบิดตัวเองตายโอ้โหน่าสงสารน้อง นี่นะฮะ ก็จะเห็นว่านี่เขาบอกว่า level fail ครับผม off battle luck next time ก็คือ ตายก็คือตายเลยนะครับมาเล่นใหม่นี่ครับปลดล็อกภาพปลดล็อกของ Adventure Mode ออกมาแล้วครับเมื่อวานนี่เป็นที่ฮือฮามากๆครับนี่ incoming soon นะครับเพราะว่าตาม ถ้าตามอ่า white paper เนี่ยก็คือเขาบอกว่าจะมาใน quarter ที่สี่ของปีนี้ก็คือว่าสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวเราจะได้เล่นกันแน่นอนกับโหมดนี้นะครับนี่เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันดีกว่าครับว่า ในภาพต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับในโหมดใหม่นี้ที่จะเข้ามานะฮะ นี่ครับทุกคนจะสังเกตว่าจากภาพหน้านี้นะทุกคนจะสังเกตว่ามันมีด่านทั้งหมดห้าด่านครับก็คือ หนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับสอง หนึ่งทับสาม หนึ่งทับสี่ หนึ่งทับห้าครับแต่ว่าเขาบอกว่าบอสเนี่ยมีมาถึงห้าตัวครับก็คือง่ายๆว่าในหนึ่งด่านเนี่ยจะมีด่านย่อยประมาณห้าด่านครับแล้วก็จะมีอาจจะมีเป็น character ที่เป็นศัตรูเนี่ยอยู่ในแต่ละด่านทุกคนเห็นไหม อ่ะตรงนี้จะเป็นตัวที่เป็นเหมือนทหารใส่หมวกสีดำตรงนี้เป็นไดโนเสาร์และเนี้ยจะเป็นเหมือนตัวที่มันเป็นหุ่นยนต์อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีบอสที่เป็นเหมือนรถถังตรงนี้นะฮะก็คือห้าด่านและเราก็สามารถเลือกตัวละครครับนี่อย่างตัวนี้ฮะเป็นกบ Super Legend นะครับมาเพื่อสู้นะครับ เพราะฉะนั้นครับ สิ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะฮะก็คือเขาบอกว่าหนึ่งตัวฮีโร่เนี่ยสามารถที่จะเล่นได้หนึ่งครั้งต่อวันนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีฮีโร่เยอะๆก็เล่นได้ตามจำนวนครั้งนั้นเลยนะฮะแล้วก็มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ครับก็คือว่าการที่เราจะเล่นได้ดีและเร็วมากขึ้นในโหมด Adventure นะครับก็คือเราจะต้องมีฮีโร่ที่มันเก่งๆขึ้นนั่นเองเพื่อนนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็คือจะเป็นการเขาเรียกว่าเป็น economic นะครับเป็น tokenomic ที่เพื่อนๆถ้าไม่ถ้าเพื่อนๆมี ซี เอ็ม อ่ะเพื่อนๆก็จะช้าใช่ไหมมันเล่นได้ไหมมันเล่นได้แหละนะครับแต่ว่ามันก็จะช้าเป็นการกระตุ้นให้เกิดการลงทุนเพิ่มขึ้นนะครับในการเปิดหาตัวที่มีความหายากเพิ่มมากขึ้นนั่นเองแล้วก็ในส่วนของการอัปเกรดในการเบิร์นั่นเองเอออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าตัวละครไหนที่มันมี skill ดีๆมันก็จะเป็นตัวละครที่มีมูลค่าสูงมากยิ่งขึ้นในอนาคตถ้าระบบของ Marketplace เปิดขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เห็นในกลุ่มเริ่มมีโพสต์กันบ้างแล้วนะครับว่าตัวระดับนี้นะครับมี skill แบบเซตนี้ขายอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่เอาละฮะพอ Marketplace มันมาแบบนี้ครับมันก็จะเกิดการ build up ตัวขึ้นครับเกิดการ breed ตัวต่างๆขึ้นในการอัพตัวก็จะมีการคำนวณมากยิ่งขึ้นเป็นการ play to earn ที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นครับเพื่อนนี่นะฮะแล้วก็อีกโหมดหนึ่งครับโหมด Battle เนี่ยที่ต้องบอกว่าโอ้โหมันจะต้องเป็นอะไรที่ที่แม่งมันแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนเคยเล่นเกม Bomberman นะที่มันเล่นกันได้ ห้าถึงแปด คนเนี่ยโอ้โหตั้งแต่สมัยแบบเครื่อง Super Famicom อะไรเงี้ยมันต้องมันแน่ครับแล้วก็คราวนี้มันก็จะกลายเป็นอาจจะมีการจัด e-sport หรือว่าการจัดอ่าการจัดการแข่งขันที่เกิดขึ้นภายในหรืออะไรอย่างนี้นะครับอันนั้นก็ต้องก็อาจจะต้องรออัปเดตว่า Battle เนี่ยมันสามารถ custom ห้องอะไรต่างๆได้หรือเปล่านี่ก็คือว่าคือตื่นเต้นนะตื่นเต้นกับกับสิ่งที่ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นสำหรับเกม Bomb Crypto แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมได้ได้ดูในกลุ่มเนี่ยก็มีคนที่เขาเอาภาพมาออกมาแล้วนะครับว่าการเล่นหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะมี reward ของมันด้วยนะครับเช่นภาพที่เขาเอาขึ้นมาเนี่ยก็คือว่าถ้าเราเล่นจบด่านเนี่ยเราจะได้ทั้งหมดสี่เหรียญเลยนะคนโคตรเยอะเลยนะแต่ว่ามันก็จะมีค่าที่เราจะต้องจ่ายเข้าไปเล่นเช่นกันนะครับเพราะว่าในจากในภาพเนี่ยก็คือว่าเราต้องจ่ายสองเหรียญในการเข้าไปเล่นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ฝีมือซะส่วนหนึ่งครับแล้วก็ใช้ในส่วนของเรื่องการเปิดตัวการอัพตัวนะครับที่ก็ต้องบอกว่าถ้าสาย ซี เอ็ม ล้วนก็เอาใจช่วยทุกคนครับเพราะว่าผมก็ ซี เอ็ม เยอะเหมือนกันผมมีแรแค่สองตัวนั่นเองเพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวในคลิปหน้าเพื่อนเดี๋ยวผมจะมาเปิดตัวเพราะว่าตอนนี้มันมีหลายกระแสมากเลยนะฮะว่าในกลุ่มเนี่ยเขาใช้เพลงนู้นเพลงนี้เปิดตัวเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูว่าแต่ละเพลงแม่งใช้ได้จริงเปล่าเดี๋ยวรอติดตามชมในคลิปหน้าครับอย่างที่บอกครับทุกการลงทุนมีความเสี่ยวครับก่อนจะเสี่ยวนะครับก็ต้องศึกษาลงทุนกันอย่างชัดเจน ก็ต้องก็ต้องศึกษานะครับ แล้วก็เอาเวลาไปลงทุนกับความรู้ เพื่อลดความเสี่ยงของเรานั่นเองครับผม แต่ถ้าใครอยากเสี่ยวมากก็เข้าครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ถ้าเงินเย็นไม่ต้องซีเรียสครับ แล้วเจอกันใหม่ครับเพื่อนกับผมเนกิคริปโตลิสซีด
อ๋อ อ๋อ อ๋อ